วันนี้ผลิตภัณฑ์จากสยามคูโบต้าสามารถรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่าผลิตภัณฑ์จากสยามคูโบต้ามีอะไรบ้างที่รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ดังนี้ รถเกี่ยวนวดข้าวรุ่น ดี ซี สามสิบห้า ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เก้าสิบสาม ดี ซี เก้าสิบห้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า และ เอส อาร์ เจ สาม รถดำนารุ่น เอ็น เอส พี ยู หกสิบแปด เอส พี วี หก เอส พี วี แปด และ เอ็น เอส ดี แปด รถขุดขนาดเล็ก รุ่น ยู หนึ่งห้า ยู หนึ่งเจ็ด ยู สามห้า ยู ห้าห้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง และ เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็ก รุ่น แซด ที ทุกแรงม้า สินค้าในกลุ่มนี้สามารถใช้น้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้เลยครับ สำหรับกลุ่มที่สอง ผลิตภัณฑ์แทรกเตอร์ ในกรณีที่ท่านซื้อแทรกเตอร์ รุ่น B L M และ เอ็ม ยู ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป หรือดูที่ผลิตภัณฑ์แล้วมีสติ๊กเกอร์ บี ยี่สิบ ติดอยู่ ก็สามารถใช้น้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้เลยครับ แต่ถ้าท่านซื้อแทรกเตอร์คูโบต้าก่อนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือดูที่แทรกเตอร์แล้วไม่มีสติ๊กเกอร์ บี ยี่สิบ ติดอยู่ หากท่านต้องการใช้น้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ สามารถหาซื้ออุปกรณ์ชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง บี ยี่สิบ ได้ที่ร้านค้าผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้าน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ น้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ เป็นทางเลือกที่สามารถลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ช่วยให้มีกำไรเพิ่มมากขึ้น ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดควันดำ และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนั้นยังเป็นการช่วยส่งเสริมเกษตรกรชาวสวนปาล์มอีกด้วย อย่ารอช้า แวะปั๊มน้ำมันใกล้บ้าน แล้วมาเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ กันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารดีๆ จากสยามคูโบตา และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ คูโบตา นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต